ไปโรงพัก
อิ่มแล้ว อ๋อแปดพัน มานี่มานี่
ไม่ยังฮะ
อ่า แปดพันแปดพันใจ
จ่ายยังไงเดินโตตัวใจมาเว้าเล่นเด้อ
บ่มีเงินไหม
บ่มีเงินแล้วมึงมากินเขาจะไหนเราไปโรงพักไปโรงพักแล้วครับเดี๋ยวผมจัดการเองครับฮะ
อ่าโชคดีนะครับเด้อ
ฮะ บ่มีเงิน อ่าต้องการนะครับอ่ามียังไงอ่ามีช็อกโกแลตมีบุหรี่มียังเลยครับหลายอย่างหลายแนวเลยครับร้านผมขายของนอกล้วนๆเลยครับ
อ๋ออ๋อเล็กน้อยแนวนะนะฮักเอาเอาไปไปเลยไปเลยไปเลยช็อกโกแลตเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยขอบคุณครับ
เออไปไปไปไอ้ยัง แปดร้อยครับ
แปดร้อยจ่ายจ่าย
จ่ายแม่มจากไหนบ่มีเงินมันบ่มีเงินมันสักดาบในห้านนั่นออกมามันแล้วก็ของผมนะครับของต่อไอ้บักคานี่ไหม
เฮ้ยเห็นยังไง
นี่มันจะมาตลกอีกเรื่องบักคานี่
เอาเราเงินไปที่ใจ
เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวจัดการ ฮะเดี๋ยวไป เอามัน
ลาก่อนนะครับเด้อโชคดี
โอ้ยแม่เอ้ยทั้งยาสูบทั้งช็อกโกแลตเฮ้ยเอาอย่าอย่าครับอย่ามึง
ชัดดิวดิว หนึ่งอย่างเนี่ยเนี่ยเหรอมานั่งทับคนไม่เห็นสันบอกขอโทษครับขอโทษครับไม่เห็นครับ เหม็น โอ้ยเหม็นไงก็แมวตายบักคามึง
อ่าขึ้นมาขึ้นมา
ฮะ เอ้า เจ้า อ๋อสวัสดีครับ เซิร์นนั่งหมองนี้เลยครับเซิร์นครับเซิร์นอ่า สวัสดีครับ จำได้บ่คอยเนี่ยคอยเนี่ยคอยเนี่ยจำได้ไหมบ่ คอยอยากติดคุกเพื่อเขามาซอยเจ้าเด้ <laughs> เออบ่ต้องห่วงเรื่องนี้ สบายใจได้เลย <laughs> อย่าให้เซ็ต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 น้ำตาเอ้ยหากินหัวมึงเอ้ยแค่มันนั่งทับกูขักกูแน่เนาะ อ่าอ่าอ่า แน่จะแน่นเนาะโอ้ยเปื้อนเหมือนอะไรเด้อ มักฮานี่แหม่
ไม่ยังไม่ยังไม่ยังฮะไม่ยัง
ลีกลีกครับลีกลีกลีกว้าย
ว้าย
ว้าย อ๋อ เฮ้ยตกมาจังไหนวะ มันสิ่งโคตรเว้ยหัวโปลกปกหากินมึงเอ้ย เฮ้ย เอา อุ้ย นี่ ลากคำแพงดากแดงจึงคืงตื่นแล้วเข้าไป ให้ฟ้าไป หนีกับแม่ ไปกับแม่เร็วเข้า
โอ้ย
ไปแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เป็นยังไงครับเจ็บบอกครับมึงเด้อใส่ยานี่ใส่ยาเท่าที่สองไปเร็วเข้าแลนจำเลย โอ้ยแลนหางสี่ที่ดีเว้ย ฮะ ไม่ยัง คอยบ่ เออมามานี่ บ่ ล่องมันก็น่าไปก็นะเด้อกูเด้อ
เฮ้ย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 มึงจะไปใส่แล้วล่ะบักขี่น้อยน้อยนะไอ้บักขี่แค่ดาก
เร็ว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  โอ้ยนั่งหมองนี่สักคนเถอะเว้ย เกือบกัด อืม บุญมาวาสนาทรง ได้มาพอกันเนาะ <laughs> อืม คอย
<laughs>
เป็นหยังคะ
อืมคอยเห็นเจ้าละถือสตา
อีหลีบ่ <laughs> คนเราต้องสตากันเนาะ
แมนแมนแมน
โอ้ โชคดีนะค่ะที่รักขา
เออโชคดีโชคดี
อย่าลืมนะค่ะมือแรงพอกันนะค่ะเด้อที่รัก อ่าโชคดีค่ะโอ้ยแต่มันดีใจผัวไปแล้วเด่นไพ่ก็เด้อ <laughs> ยังสิเหรอเนาะกระตุงกระติ่งเนาะก็มีลูกมีผัว <laughs> แต่มันก็มีความสุขเนาะ <laughs> ไข่มาได้ผู้สิมีเจ้าก็บอกไปชั่วเนาะเออเออเว้ยแม่มึงไอ้หัวโน่อีกแล้ว เออคันเป็นสมมุติเนาะคันเฮาสองคนได้แต่งงานกันก็คือสิดีเนาะแม่นบ่ล่ะเอ้ยคือเขานั่นล่ะย่าไปเฮ็ดงาน แต่งงาน
หมอยเว้าเล่นเว้าเล่น
ค่อยสมมุติก็ยังว่าเอาบ่ได้เว้าอีหลี
อ๋อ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  มันเกะกะ